ออกตามหาความลับ จะทำให้เธอรู้ว่า ใต้แผ่นฟ้าเมืองไทย งดงาม
เมืองต้องห้ามพลาดพลัสที่ต้องห้ามพลาดจริงๆ กับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ซึ่งการมาพิษณุโลกในครั้งนี้ ป่านจะฉุดตัวเองเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของธรรมชาติค่ะ
ตอนนี้ป่านอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ เป็นเมืองที่มีตำนานเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะ แล้วก็ยังมีพระที่สวยงามคู่บ้านคู่เมืองนั่นก็คือพระพุทธชินราชค่ะ แต่ว่าก่อนที่ป่านจะพาไปเที่ยวที่อื่นในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ป่านขอไปกราบสักการะพระคู่บ้านคู่เมืองแห่งนี้ก่อนค่ะ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ภายในมีพระพุทธชินราช พระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ ที่มีพุทธลักษณะงดงามมากค่ะ และในบริเวณใกล้เคียงยังมีวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่ง นั่นก็คือวัดนางพระยา ใกล้ๆกันนั้นเป็นพระพลาหทัยนเรศ ที่ซึ่งประดิษฐานพระบรมรูป 5 พระองค์ เพื่อให้ประชาชนได้กราบไหว้ค่ะ ถึงเวลาที่จะออกเดินทางตามหาธรรมชาติ เข้าสู่โครงการพัฒนาป่าไม้ ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ
วันนี้พี่ติ๊กจะพาป่านเดินชมวิวใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าที่นี่จุดเด่นคืออะไร
จุดเด่นที่มีของที่นี่ก็จะเป็นทุ่งดอกกระดาษนะครับ
ช่วงเวลาไหนคะเหมาะที่จะมาเที่ยวมากที่สุด
คือช่วงประมาณปลายธันวาแล้วก็มกราถึงกุมภาพันธ์ครับ ซึ่งดอกกระดาษมันจะบานเต็มที่นะครับ
สวยมากเลยค่ะโอ้แต่ว่าเขาเหมือนกระดาษจริงๆนะคะเนี่ย
ครับเหมือนกระดาษเลยฮะ
และที่นี่นะคะยังมีไร่สตรอเบอรี่ ไร่กาแฟ และมีจุดชมวิวสวยๆให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ หลังจากที่ป่านเก็บภาพความสวยงาม ก็ได้เวลาแล้วค่ะ ที่ป่านจะต้องเดินทางมุ่งหน้าสู่น้ำตกที่แอบซุกตัวอยู่กลางหุบเขา น้ำตกตาดปลากั้งค่ะ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ป่านอยู่ที่น้ำตกตาดปลาก้างแล้วนะคะ สวยมากจริงๆนะคะ เดินทางมาก็ไม่ยากมาก แล้วก็ไม่ลำบากด้วย ขึ้นรถกระบะมาประมาณ 1 กิโล แล้วก็เดินทางเท้ามาอีกประมาณ 1 กิโลนะคะ แต่ว่าพอมาถึงเนี่ยก็คุ้มมากๆที่จะเห็นอะไรสวยงามขนาดนี้
น้ำตกตาดปลากั้งแห่งขุนเขา บ้านน้ำจวง อำเภอชาติการ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีชั้นหินลดหลั่นกันลงมา และมีน้ำไหลตลอดทั้งปีค่ะ ตลอดเส้นทางการเดินทางด้วยรถ และเดินเท้าเข้ามาค่ะ ป่านมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม รวมไปถึงวิถีชีวิตของชาวเขา ซึ่งที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ และก็ยังมีโฮมสเตย์ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ อีกจุดหมายปลายทางที่ป่านอยากจะเดินทางไปสัมผัสมากๆ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เปรียบเหมือนห้องสมุดทางธรรมชาติ ซึ่งที่นี่ก็คือสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลก ในพระราชดำริ
ภารกิจหลักของสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลกในพระราชดำริ ก็คือการสำรวจรวบรวมพันไม้หายากแล้วก็ขยายพันธุ์เพื่อการอนุรักษ์อย่างต้นไม้ที่เห็นตรงนี้ก็คือสร้อยสยาม ซึ่งเป็นพันไม้เฉพาะถิ่นในโลกนี้พบที่พิษณุโลกที่เดียว
จุดชมวิวที่ป่านยืนอยู่ตรงนี้คือค้อเดียวดายค่ะ ป่านสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า และมองเห็นวิวทิวทัศน์ของสองประเทศ ไทย ลาว และในยามค่ำคืนนะคะ ยังเป็นจุดที่เหมาะกับการดูดาวอีกด้วยค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ พันไม้หายากสร้อยสยาม พบได้ที่จังหวัดใด ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้ที่ Facebook สำหรับผู้โชคดี 5 ท่าน จะได้รับของรางวัลจากทางรายการไปเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ป่านมาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าที่พิษณุโลกเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามมากๆ ถ้าเราลองเดินทางมาสัมผัสที่จังหวัดพิษณุโลกจริง ๆ มันสวยกว่าภาพที่เห็นอีก ต้องลองเดินทางมาเอง อยากให้ทุกคนลองเดินทางมาสัมผัสกับบรรยากาศที่ป่านเห็น บรรยากาศที่ป่านเจอ แล้วก็จะรู้ว่าทำไมพิษณุโลกถึงเป็นเมืองต้องห้ามพลาดค่ะ แต่ตอนนี้ป่านไปดูดาวก่อนนะคะ บ๊ายบาย